สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Doraemon The Season Story เอ๊ะ The Story Season เอ๊ะ Story of Season นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในตอนที่สองแล้วนะฮะ เมื่อตอนแรกก็คือเนื้อเรื่องล้วนๆ มา เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาเริ่มเก็บกวาดสวนครัวกันก่อนนะฮะ แล้วก็เริ่มปลูกผักกัน เอออันดับแรกถอนก่อน อืม รู้สึกว่าเมื่อครั้งที่แล้วบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บพวกนี้ไปเนี่ย เราสามารถที่จะเอาไปขายได้ด้วยนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำลายอ่ะ เก็บไม่ได้หรอ อุ้ยต้องใช้ค้อนทุบด้วย ขวานก็ต้องใช้ อ๋อ ต้องใช้ขวานตัด เฮ้ย โอ้ ภาพเฟี้ยวอ่ะ เอ้ยนี่ชอบอันนี้ชอบ กระเป๋าเต็มแล้ว what โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เก็บเป๋าเก็บของก่อน โอ้โห กระเป๋าเราแบบคือแคบมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ช่องเท่านั้น โอเค งั้นเดี๋ยวเราปลูกผักก่อนดีกว่าครับ จะได้ จะได้มีพื้นที่เก็บของเพิ่ม ปึ๊บ พรวนดินก่อน อี ไอ โอเคฮะ อ่า แล้วก็ปลูกเมล็ดหัวเทอร์นิปที่ อ่า รัฐมนตรีให้มา ใช่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ไม่ได้เล่นสองวันลืม เกมนี้ต้องเล่นบ่อยๆนะ พูดถึงแล้วอะถ้าเกิดเราขาดเล่นไปตั้งสองสามวันอย่างเงี้ย เราจะลืมเลยนะว่าต้องทำอะไรต่อ เอาล่ะ แล้วก็ต้องใช้บัวรดน้ำใช่ไหมฮะ เพื่อที่จะไปเติมน้ำ เดี๋ยวขยายจอนิดนึง แล้วก็ไปหาบ่อน้ำ นี่ไงเจอแล้ว เติมยังไงเอ่ย ปึ๊บ ตักน้ำ ปึ๊บ เอ้ย จะว่าไปก็เล่นคลายเครียดได้เหมือนกันนะครับเนี่ย อุ้ยปลูกแล้วโตเลย รดน้ำปุ๊บโตเลย ชึบชึบชึบโอเค รดน้ำหัวเทอร์นิปเรียบร้อย เอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ โหกว่าจะพัง ตัดต้นไม้ต้นใหญ่สักหน่อยสิ เป็นยังไงเนาะ ตัดโชะ โชะ โชะ โหมองไม่เห็นเลยครับ โอเค นี่ก็ตกเย็นแล้วฮะ ไวมากๆเลย อืม เดี๋ยวไม้พวกนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนนะ เพราะผมยังไม่รู้ว่าผมจะไปทำอะไรได้บ้างนะฮะ โอเค พลังงานก็ยังไหว ตอนนี้ยังห้าโมง หกโมงอยู่ ดังนั้นเนี่ย เวลายังไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ดึกมากครับ สักสองทุ่มค่อยนอนแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ก็ไล่เก็บพืชผักไปก่อนนะครับ โอ้ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย พัฒนาได้เยอะเลยครับ ไปไกลแน่นอน ฟาร์มโนบิตุของเรา อุ้ย ตรงนี้มีอีกเหรอ อุ้ย ใหญ่ไปปะเนี่ย ใครมา DORAEMON หวัดดี DORAEMON มาเจอมาเรแถวนี้ อยากกินโดรายากิชะมัด <laughs> โอ้ย ตรงนี้เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีบ่อน้ำปั๊มด้วยฮะ ปั๊มขึ้นมาใช้ อู้ ตรงนี้ก็มีน้ำใช้แบบไม่มีวันหมดเลยนะฮะ เอาละ โอ้ เริ่มมืดแล้วนะฮะ สักสองทุ่มแล้วกันเนาะ กำลังดี โชะ อุ้ย ทุกคนฮะ ผมตุยตุยอ่ะทุกคน ผมปวด ปวดแบบปวดตุยตุยอ่ะ อ๋อทุกคน ผมตุยตุยมาก เอาละ งั้นเดี๋ยวเรานอนก่อนแล้วกันนะ เอาละกลับมาทำฟาร์มต่อนะฮะ โอเควันนี้ไม่มีอะไรให้รดน้ำต้นไม้มากนะเดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปในเมืองหน่อยแล้วกันนะครับไปดูว่ามีอุปกรณ์อะไรที่จะทำให้ผมอัปเกรดได้บ้างนะฮะเราจะไปร้านไหนก่อนดีอ่ะขอดูแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองซิเซนตะวันตกนะครับ อืมเดี๋ยวขอเช็คแป๊บเงินก็ยังไม่มีซื้ออุปกรณ์ก็ซื้อไม่ได้ดังนั้นผมว่าตัวเลือกที่ดีที่สุดคือการไปหาซื้อเมล็ดเพิ่มนะเอาจริงๆแล้วอ่ะโอเคมาหาซื้อเมล็ดแถวนี้แหละ ผมว่าน่าจะมีสักที่หนึ่งนี่ที่ไหนเนี่ยยังไม่เคยเข้าเลยฮะไม่น่ามีอะไรนะที่นี่เอ๊ะมีห้องด้วยเหรอ โอ้เป็นส่วนฉากเอ้ยนี่มันหนูรำหรือเปล่าฮัลโหล โอ้ถ้าจะหลับอยู่ไม่กวนดีกว่า ไป สำรวจ ประตูสำรวจตอนนี้ยังไม่เปิดเปิดกี่โมงอะร้านขายของชำนิกแน็กซ์เปิดตอนบ่ายสามนะครับโอเคหยุดพุธทุกวันพฤหัสตอนนี้ยังเปิดไม่ได้ทำไมอะ ร้านอาหารงำงำเวลาทำการอ่าเที่ยงถึงสี่อะไรเที่ยงถึงสี่ถึงสี่โมงเย็นแล้วก็หกโมงถึงถึงสี่ทุ่มนะครับแต่ว่าวันหยุดจันทร์กับศุกร์ใช่ไหมโอเค อืมนี่ที่ไหนเอ่ย แวะสิ เซรูน่าเอ๊ะชิซุกะนี่นะ เอ้ยมาเดินเล่นยามเช้าเหรอโอเคโอเค เอ๊ะทำไมอ๋อคุณเซรูน่าคุณเซรูน่าที่อยู่เป็นพยาบาลไงเออนี่บ้านคุณเซรูน่าโอ้โห วันนี้คุณเซรูน่าดูแบบว่าอ่าไม่ค่อยเป็นกุลสตรีเท่าไหร่เลยหรือว่าเรามาช่วงนอนก็ไม่รู้นะ มาแวะร้านนี้ต่อ ร้านกิ้งกองแก๊ง <laughs> ชื่อร้าน เออวันนี้เจ้าของร้านเป็นอุ้ยหลับอยู่ โอ้ แล้วข้างบนล่ะ นี่เราเข้าบ้านคนอื่นเขาเขาจะด่าเราไหมไม่มั้ง เราเป็นโนบิตะเด็กผู้ใส่ซื่อบริสุทธิ์และก็ฉลาดที่สุด <laughs> ลานกว้างเขียวขจี ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นลานจัดกิจกรรมแน่ๆเลยฮะมีป้ายให้อ่านด้วยเมืองซีเซนเมืองแห่งเทพธิดาและต้นไม้ยักษ์อืมอุ๊ยคุณลุงบลู ทำอะไรฮะคุยหน่อยสิ ฤดูแห่งการนอนกลางวันมาถึงแล้วสินะนี่ไม่ใช่เวลาจะมาอยู่ที่ลานกว้างนะอ้าว แม่คุณลุงนี่หัวอกเดียวกันกับโนบิตะเลยนะผมก็ชอบนอนกลางวันเหมือนกันแต่วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่อยากนอนอ่ะ ไหนดูไปแหลมซัดศาสตร์สิฮะอันนี้น่าจะเป็นตรงริมเลนะฮะเมื่อกี้เห็นชิซุกะมาแต่ว่าน่าจะไปละชิซุกะกับเจ้าไอคนที่อยู่ร้านเหล็กอ่ะเอ๋ไม่อยู่แล้วนี่นาเฮ้ยนี่มันร้านตกปลานี่นะอยากลองตกจังเลยอ่ะเราสามารถตกได้เลยไหมเข้ามาดูสิ สวัสดีครับมีใครอยู่บัว มูไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ ว้าเศร้าใจ เราจะซื้อเบ็ดที่ไหนล่ะเนี่ย ก็ผมมีวิเขาเรียกผมมีวิชาในการเล่นมาจาก Stardew Valley บ้างนะฮะแต่ว่ารู้สึกที่เนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกับ Star Stardew Valley สักเท่าไหร่นะครับดังนั้นเดี๋ยวลองลองเล่นไปก่อนนะโอเคปลูกผักแล้วก็ไม่มีอะไรทำแล้วนอกจากถังที่แต่ขี้เกียจถังฮะเดี๋ยวลองสำรวจก่อนแล้วฮะนะฮะมันมีหลายจุดที่เรายังไม่ได้ไปเลยดูหน้ามหาสมบัติจังเลยฮะ เฮ้ย เป็นแพที่พิเศษมากใครเป็นคนทำนะเนี่ยอุ้ยแสดงว่าต้องออกสำรวจทะเลได้แน่ๆเลยฮะแต่เราต้องปลดล็อกภารกิจอะไรบางอย่างก่อนมีอะไรเท่าไหร่เอ้ยมันเก็บได้ด้วยเหรอ มีจดหมายอยู่ข้างใน จะทำ เราจะทำสุดยอดอาหารถ้าทุกคนร่วมมือกันต้องทำสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนได้แน่ๆผมจะเก็บเอ่อเจ้าปะการังไปให้ชิซุกะอุ้ย ผมเจอนี่ด้วยอะไรอ่ะสวยเป้าอ่ะ แต่เก็บไม่ได้นะครับอุ้ยมีถ้ำด้วยเดี๋ยวๆเมื่อกี้ผมเห็นเอ่อคนที่เขาอยู่ที่ร้านตกปลา รอด้วย รอด้วยครับพื้นฐานของการตกปลาก็ต้องก็ต้องตกตั้งแต่เช้าสิอืมคุณซีฟี่นะครับน่าจะกลับร้านละ ซึ่งแปลว่าเราต้องตกแต่เช้านะฮะโอเคเอาไว้วันหลังแล้วกัน โอ้ ถ้ำ Oh my god this is a ถ้ำแต่ดูเหมือนถ้ำที่นี่จะตันนะฮะ ไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ เอ๊ะแสดงว่ามันต้องมีอะไรให้เราทำหรือเปล่าฮะดูดิ มันตันไปเม็ดเลย ไปไหนผู้ใดโอเคกลับ โธ่ นึกว่าจะมีของดีเดี๋ยวเรากลับไปที่ทะเลป๋อมแปมดีกว่าฮะผมอยากไปสำรวจหน่อยเฮ้ยลำมาเที่ยวหาที่ฟาร์มด้วยไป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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปกับฟาร์มมันต้องผ่านทะเลป๋อมแปมก่อนโบราณสถานหินขาวเหรอและป๋อมแปมน่าจะไอหมายถึงตรงนี้นะมาป๋อมแปมอะ น่าจะใช่นะผมว่า โอเค ไม่น่ามีอะไรละ ปากลมกลิ้งหรือปลากลมกลิ้งวะ ป่ากลมกลิ้งอ๋อ <laughs> ป่ากลมกลิ้งครับ แม่ โอเคเอ๊ะอะไร อุ้ยดอกไม้ เก็บแดนดีไอเอ่อแดนลีไดออนอะไรเนี่ยชื่อเหมือนต้นไม้นี้ผมเคยได้เห็นได้เห็นอยู่ใน Minecraft นะครับมีต้นไม้นี่อยู่ การที่เรามาเก็บดอกไม้อุ๊ยเอาไปให้ชิซุกะดีกว่าโนบิตะจะได้สมหวังสักทีจริงไหม เฮ้ยในการ์ตูนอ่ะมันยังเป็นไปไม่ได้แต่ว่าต้องรอให้โนบิตะโตใช่ไหมแต่ในเกมเนี่ยเราจะทำให้โนบิตะสมหวังตั้งแต่เด็กเลยหวังว่าจะเป็นเหมือน Stardew Valley นะ <laughs> อุ้ยที่นี่ที่ไหนอะแม่น้ำจอมแจ่ม <laughs> ชอบชื่ออะแม่น้ำจอมแจ่ม อุ้ยตรงนี้มีโขดหินด้วย ลงไปตรงนี้ก็จะเป็นไปทางป่าตัดฟืน โอเคเดี๋ยวไปทางซ้ายดีกว่า ผมจะไปแวะชมภูเขาวิดวิวเฮ้ย ชื่อมันตลกดี แต่ก็ได้ขำครับได้ขำ ภูเขาวีดวิว วีดวิวเหรอมียอดเขาวีดวิวด้วยอุ้ยสวยอ่ะผมชอบน้ำตกจังเลย คือจะบอกว่าเจ้าเกมนี้มันออกมานานมากแล้วนะครับแต่ว่าผมผมเพิ่งมาโหลดเล่นเพิ่งมาซื้อเล่นเพราะราคาจากเก้าร้อยกว่าหรือตีไปเกือบพันอ่ะตอนนี้มันเหลืออยู่สองร้อยกว่าบาทเองผมก็เลยเฮ้ยได้โอกาสแล้วว่ะได้เวลาละ อุ้ย วิวดีที่คู่คุณ ไปกลับ มาชมวิวเฉยๆเอาเราไปทางนี้ดูก่อนอุ้ยมีต้นส้มมีต้นส้มสะพานเอียดอาร์ต ต้นส้มต้นนี้น่าจะสามารถตัดได้หรือเปล่าฮะตัดเราจะได้อะไรไหมลองสิ โอ้ยนี่กระเป๋าเต็มอ่ะโอ้ หอยอยากเอาดอกไม้ไปเอาชิซุกะอ่ะ ทำไงดีอ่ะอ่ะทิ้งไปก่อนแล้วกัน เผื่อส้มไปให้สาวได้นี่เลยเก็บมาเก็บมา บีวะ ไม่ใช่ส้มเหรอฮะ มันเรียกว่าบีวะเป็นผลไม้กลมกลิ้งน่ารัก ต้นบีวะรู้จักกันในฐานะสิ่งที่เป็นมงคลอืม อย่างนี้นี่เองนะครับเอ้ยอะไรอะ เก็บไปได้กระเป๋าเต็มอยากขยายกระเป๋าจริงๆเลยอุ้ย หู มีซากดึกดำบรรพ์ด้วยอะ สำรวจสิ กระดูกใหญ่มากใช่ แสดงว่าที่นี่มีไดโนเสาร์เหรอ เอ๊ะนี่อะไรอะ นี่น่าจะเป็นเอ้ย เข้าเนื้อเรื่องเลยฮะ โอ้โนบิตะก็มาด้วยหรือไงโนบิตะเอ้า DORAEMON ก็อยู่ด้วยเหรอมีอะไรกันเนี่ยก็ มาให้คุณสมิธกับคุณบัสสอนเรื่องเกี่ยวกับเหมืองน่ะ เหมืองเหรออืมเห็นว่าหาพวกหินกับอัญมณีได้ที่เนี่ยนะแต่ว่าโนบิตะไม่มีอีเตอร์นี่นะอืมอีเตอร์เหรอคืออะไรอ่ะดีละทำไมละเกียรติของที่ฉันใช้แล้วฉันจะเอามาให้ทีหลังนะอะไรกันอะไรกันบรัสวางท่าเป็นพี่ชายเชียวนะไม่ได้วางท่าซะหน่อยเออจะให้อธิบายเรื่องเหมืองไหมอธิบายสิอยากฟังมายังไงอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวฉันอธิบายเองโอ้ย DORAEMON ฉันจะพากเสียงบาสฉันไม่อยากพากเสียง DORAEMON มันเจ็บคอรู้ป่ะเนี่ยโอ้ย งั้นจะอธิบายแล้วนะไออีเตอร์เนี่ยมันเอาไว้ขุดพื้นตรงนี้นี่ นี่เอาไป แบบนี้นะ เฮ้ยจ้า ว้าว ตื่นเต้นเหลือเกินขุดแล้วยังไงต่อเหรอพอขุดแล้วมันก็จะได้หินไม่ก็อัญมณีน่ะแต่น่าเสียดายที่อีเตอร์นั่นน่ะขุดพื้นบางจุดไม่ได้นะเอ้าทำไมอ่ะพื้นสีดำมันแข็งอ่ะก็เลยขุดไม่ได้ ทีเนี้ยพอขุดแล้วบางทีก็จะเจอเชือกถ้าลงไปตามเชือกก็จะเจอชั้นข้างล่างอีกหนึ่งชั้นที่นั่นจะมีพื้นที่แข็งขึ้นอีกและจะขุดได้ยากขึ้นเรื่อยๆข้างล่างเหรอ ฉันก็ยังไม่เคยลงไปจนถึงชั้นล่างสุดนะเหรอ อืมพอตรงที่ขุดไปจะกลับสู่สภาพเดิมทุกวันน่ะว้า เป็นงานที่ต้องใช้พลังกายมากเลย โอ้ดูท่าจะลำบากฮะงานนี้แต่ว่าน่าลุ้นดีนะว่าชั้นล่างสุดมันมีอะไรอยู่ใช่ไหมล่ะ เฮ้ยน่าสนุกจัง ถ้างั้นโนบิตะก็พยายามเข้านะ โอเค อืมเป็นเป็นเหมืองที่แบบว่ารีตลอดนะฮะง่ายๆว่าพอผ่านวันใหม่เนี่ยสิ่งที่เราขุดไปมันก็จะรีแล้วเราก็ต้องเริ่มขุดใหม่หมดเลย โอเค เอาละนี่คือเหมืองนะฮะอ่าอยู่แถวน้ำตกซ่าๆนะ ทางเข้าเหมือง ดิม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  ดิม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  ร้านนี้เปิดแล้วนี่บ่ายสามอ่ะไหนดูซิขายอะไรบ้างครับอ้าวสวัสดียินดีต้อนรับจ้าโนบิตะสวัสดีครับคุณเอตี้ไหนดูซิมาซื้ออะไรเหรอจ๊ะ เออที่นี่ขายอะไรบ้างครับนั่นสินะมีเมล็ดพืชตามฤดูกาลปุ๋ยแล้วก็พวกกระเป๋าขนาดใหญ่น่ะมีตะข่ายจับแมลงด้วยนะ อุ้ยจะว่าไปโนบิตะคุงมีเคียวใช่ไหมจ๊ะ เออมีครับทำไมหรอ ที่จริงแล้วของที่ขายในร้านขายของชำอย่างข้าวสาลีกับหญ้าเลี้ยงสัตว์น่ะต้องใช้เคียวเกี่ยวนะ <gasps> อ๋อ อย่างนั้นเองเหรอฮะ ถ้ามีอยู่แล้วก็สบายใจจ้ะ ขอบคุณที่บอกนะครับคุณเอตี้อืมไม่เป็นไรจ้ะมาเที่ยวได้เสมอนะ เอ่อขอเช็คของหน่อยได้ไหมอะคุณเอตี้ผมอยากรู้ว่าคุณเอตี้ขายอะไรบ้างอะอืมเมล็ดหญ้าพวกนี้เราใช้เคียวเกี่ยวได้เราไม่จำเป็นต้องเก็บแล้วก็เมล็ดข้าวสาลีก็เหมือนกัน มีเมล็ดเอ่อหัว turnip นะฮะเมล็ดมันฝรั่งเมล็ดกาเลตนะครับมีบอกด้วยว่าเมล็ดแต่ละชนิดเนี่ยใช้เวลากี่วันในการปลูกเก็บเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยอย่างหัว turnip ห้าวันอ่ามันฝรั่งแปดวันแล้วก็มาการเลตใช้เจ็ดวันนะครับดังนั้นผมผมว่าผมเริ่มจากหัว turnip ดีกว่าเพราะช่วงแรกๆเราต้องใช้ตังค์ใช่ป่ะแล้วก็มันโตไวที่สุดดังนั้นเงินต้องมาก่อนอยู่แล้วปุ๋ย ปุ๋ยอันนี้ทำให้พืชมีคุณภาพดีขึ้นก็คือสามารถที่เราจะขายได้มากขึ้นอย่างนี้หรอราคาดีขึ้นอย่างนี้ป่ะไม่แน่นะลองอาจจะไม่เสียหายป่ะเนาะลองดูก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อดีกว่ารอขายล็อตแรกให้เสร็จก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ราคาตอนแรกอะว่าไอหัว turnip มันเม็ดเท่าเม็ดละเท่าไหร่นะครับ อ่าสินค้าลับเฉพาะที่คุณยาเมสั่งให้เก็บไว้เป็นพิเศษเฮ้ยมันฟรีนี่ เอาดิ โล่ไล่ละจ้า เอาอีกเอาอีก อ้าวทำไมล่ะครับ เออฉันเอาเมล็ดพืชที่จะให้โนบิตะคุงใส่ไว้ในถุงนี้แต่เมื่อกี้เห็นทีเร่าที่จะไปที่ฟาร์มก็เลยให้เขาไปน่ะจริงเหรอฮะใช่แล้วจ้าลองไปคุยกับทีเร่าดูเขาน่าจะเอาให้นะได้ครับขอบคุณครับยังไม่ไปครับ จะเอาของฟรีแป๊บหนึ่งใช่มาซื้อของครับของฟรีนี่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 เอาอะไรอีกเอาอีก เอาอีกแล้ว ยาเมเออสงสัยคุณยาเมจะลืมน่ะเขาเลยไม่มาเอาสักที ถ้าอย่างนั้นผมเอาไปให้ไหมครับเอา อุ้ยจริงเหรอขอบคุณจ้าเอาโนบิตะนี่เราซื้อของที่มันละของฟรีก็จริงนะแต่ว่า <laughs> มันไม่ได้เอาไว้ให้เรามันเอาไว้ให้เขา ถุงนี้ใส่อะไรไว้นะ อืมไม่ดูดีไหมจะได้ไม่เสียมารยาทแต่ถ้าดูเราก็จะได้รู้นะเอาดูแล้วกัน อุตส่าห์จะเอาไปให้ขอดูหน่อยก็แล้วกัน เอ้ย นี่นี่มัน อะไร โนบิตะขอบใจนะฉันลืมของที่สั่งไปซะสนิทเลยอ่ะนะว่าแต่เออแอบดูข้างในหรือเปล่าเออเอ๊ะเออไม่ไม่ได้ทำไม่ได้ดูครับถุงนี่เนี่ยเหมือนจะถูกเปิดออกหน่อยๆนะถ้าเห็นแล้วก็ลืมซะนะเข้าใจไหม อากะครับอะไรอ่ะเอาละเพื่อเป็นการตอบแทนที่เอานี่มาให้ฉันจะให้สิ่งนั้นดีกว่า หืมจะให้อะไรล่ะฮะ รูปสลัก DORAEMON ยังไงอ่ะทำไมถึงสลักเป็น DORAEMON ล่ะฮะ ฉันขอให้ทำรูปสลักตัวฉันจะได้เอาไปแข่งในงานแกะสลักเมืองข้างๆไงเลยให้ทำรูปสลักของ DORAEMON ไปด้วยอืม เมื่อกี้ไปดูมาแล้วนะมันเป็นสีทองอลามดูหรูหราเลยแหละ รูปสลักของคุณยาเมด้วยเหรอครับเรื่องอะไรรูปสลักของฉันน่ะไม่ให้หรอกให้แค่รูปสลักของ DORAEMON เท่านั้น ฉันขอให้เพนเตอร์ทำให้นะเธอไปเอาละกัน อ่าเอาขอบคุณครับถ้าเอาไปตั้งในฟาร์มกว้างๆนี่เด่นเลยละพูดถึง DORAEMON แล้ว DORAEMON เองก็บอกว่ามีของที่จะให้เธอแน่ ลองไปคุยกับ DORAEMON แล้วกันนะ โอ้คุณเพนเตอร์กับ DORAEMON นะครับขอบคุณมากครับไงโนบิตะอ่ะ DORAEMON มีอะไรเหรอเอาพลาสเตอร์ย้ายความเหนื่อยล้าไหมกับปุ๋ยโตทันตาเห็นน่ะเอามาให้น่ะเอาไหมวิขอบใจนะ DORAEMON ถ้าแปะพลาสเตอร์ย้ายของความเหนื่อยล้าแล้วแล้วก็ความเหนื่อยล้าจะถูกดูดออกจากร่างกายสักพักเลยอ่ะมันจะไม่รู้สึกเหนื่อยนะเออใช้เวลาเคลื่อนย้ายหินหรือต้นไม้ใหญ่ๆน่าจะเหมาะนะอย่างนี้นี่เองเออได้ผลแค่สองชั่วโมงนะแผ่นที่ใช้ไปแล้วจะใช้อีกไม่ได้กะจำนวนแผ่นที่ใช้ดีล่ะส่วนปุ๋ยโตทันเอางี้นะทุกคนผมจะพากธรรมดาแล้วกันนะ ส่วนปุ๋ยโตทันตาเห็นน่ะถ้าเอามาใช้กับพืชผลจะทำให้พืชโตไวกว่าปกติ อืมถ้าใช้กับพืชต้นเดิมทีละมากๆก็จะเก็บเกี่ยวได้ในพริบตาเลย <gasps> ถ้างั้นกระเป๋าว่างแล้วก็มาเรียกฉันนะเดี๋ยวเราต้องไปหาคุณเพนเตอร์อีกแล้วเนี่ยกระเป๋าว่างใช่ไหมได้เลยครับ เดี๋ยวผมต้องเก็บของก่อนมันมีของที่ผมจะเอามาให้ชิซุกะด้วย ดังนั้นก็เลยต้องเก็บก่อน โอเคกระเป๋าว่างแล้ว ไหนสิ นี่พลาสเตอร์ย้ายความเหนื่อยล้า มีอีกไหมไหนนี่ปุ๋ยโตทันตาเห็น มีอีกไหมมีอีกไหม อ่า อ๋อโอเคหมดแล้วอืมพลาสเตอร์ย้ายความเหนื่อยล้ากับใช้ปุ๋ยโตทันตาเห็น แม่ ผมว่านะเราเอาไปใช้กับต้นไม้ที่มันโตยากๆไหม เราจะได้ผลิตได้ไวขึ้นนะถูกปะอันนี้จริงอันนี้จริง เอ่อรู้สึกว่าคุณแพนเตอร์จะอยู่ไกลมากเลยอะไหนๆก็ดูดูปฏิทินซะหน่อยฮะช่วงนี้ยังไม่มีหน้าที่อะไรแน่นอนครับงานยังไม่มีเลยอีกต้องหลายวันนี่งานอะไรอะเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ อืมเข้าใจละ ไอชุดผักฤดูใบไม้ผลินี่เอาไปให้ใครนะผมลืมไปแล้วอะ เขาบอกเขามาที่ฟาร์มผมไม่เห็นใครที่ฟาร์มเลยนะ เดี๋ยวผมจะแวะไปที่ร้านขายของชำก่อนนะครับแล้วก็ไปซื้อเมล็ดเพิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปหาคุณเพนเตอร์กัน มาซื้อเมล็ดครับเอ่อผมอยากได้เมล็ดนะฮะขอเป็นเมล็ดมันฝรั่งแล้วกันเนาะอืมผมว่าน่าจะได้ราคาดีอยู่แปดวันถ้าเราใช้ไอ้ปุ๋ยโตทันตาเห็นของ DORAEMON อ่ะน่าจะโตไวนะโอเค เมล็ดมาการ์เร็ตอืมแต่พูดถึงถ้าเราทดลองปลูกด้วยพวกปุ๋ยพวกอะไรพวกเนี้ยเราก็น่าจะรู้เรื่องราคาเนาะจริงไหมดังนั้นผมจะซื้อเมล็ดหัวเทอร์นิปไปอันหนึ่ง นะฮะแล้วก็ดูปุ๋ยหนึ่งอันแล้วดูว่าราคามันจะดีกว่าหรือเปล่า โอเคประมาณนี้ ไปกลับก่อนดีกว่าตังค์ที่เหลือเก็บไว้นะฮะเออเดี๋ยวไปปลูกก่อนแล้วค่อยแวะไปหาคุณเพนเตอร์ดีกว่า เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่มีเวลานะฮะกลับมาเดี๋ยวจะมืดซะเปล่าๆนะ เอาละ อันดับแรกเลยนะเรามา เปาะ เปาะเอาละแล้วก็ปลูกมันฝรั่งลงไปตีดี หว่านเมล็ดเอาละต่อไปก็ใช้ได้หรือเปล่าปุ๋ยโตทันตาเห็น ปุ๋ยโตทันตาเห็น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  นี่อุ้ย ปุ๋ยโตทันตาเห็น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  ปุ๋ยโตทัน ปุ๋ยโตทันตาเห็นแบบ skip skip ปุ๋ยโตทันตาเห็น skip skip <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจากแปดวันจะเหลือกี่วันเอ๊ะรู้สึกว่ามันจะแบ่งใช้ได้ปะมันน่าใช้ได้อีกนะ ไหนขอดูพลังงานหน่อยซิวันนี้พลังงานเหลือเฟือเลยจ้า อืม ถ้าเกิดเราใช้วันนี้แล้วเนี่ยมันจะหมดไหมอะ ผมขอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมว่าจะไปหาคุณแพนเตอร์ก่อนอะเพนเตอร์เขามีของจะให้ด้วยอะ เฮ้ยคุณแพนเตอร์กลับมาแล้วโอเคไปเร็ว let's go โนบิตะคุง กำลังคุยกับใจแอนอยู่เลยอะ คุยเรื่องอะไรกันนะไม่ได้ยินเลยฮะ อ้าวยินดีต้อนรับร้านช่างไม้เนี่ยเขาทำอะไรกันเหรอครับ ก็สั่งของที่ฟาร์มของโนบิตะที่ยังขาดอยู่ไง อืมของที่ยังขาดเหรอฮะ ก็พวกที่เก็บวัสดุหรือยุ้งฉางอะไรพวกเนี้ย มันคืออะไรเหรอครับก็สิ่งอำนวยความสะดวกไงล่ะโนบิตะนี่หัวสมองไม่ค่อยจำเลยนะแล้วก็ขยายบ้านให้กว้างขึ้นหรือสร้างเฟอร์นิเจอร์อะไรแบบนั้นน่ะ เฟอร์นิเจอร์เหรออืมทำให้หนึ่งชิ้นแล้วกัน จริงเหรอครับขอบคุณนะครับต้องเตรียมของนิดนึงนะเอ่อไปทำกระเป๋าให้ว่างแล้วมาเรียกฉัน เข้าใจแล้วครับ อันนี้คือสิ่งที่ฉันพูดถึงวันก่อนนะไหนนี่ DORAEMON สีทอง <laughs> จริงสิโนบิตะ อะไรเหรอฮะคุณเบนเตอร์ ถ้ายังอยากได้รูปสลัก DORAEMON อยู่อ่ะก็มาบอกนะฉันจะใช้หินแร่ทองคำให้ตอนไหนก็ได้อ่าจะจะดีเหรอครับอืมดี ขอบคุณครับคุณเบนเตอร์แม่คุณเบนเตอร์นี่ใจดีใจดีแฮะเดี๋ยวลองเข้าไปคุยสิ แอดแอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปาสเตอร์ย้ายความหน่อยละเดี๋ยวนะผมไม่ได้ต้องการจะใช้ผมต้องการจะคุยอุ้ยเก้าอี้ ให้อีกแล้ว รู้วิธีวางเฟอร์นิเจอร์ไหม อ่า อ่ะ สอนแล้วกันช่วยอธิบายทีครับเข้าใจแล้วทางงั้นในระหว่างนี้ก็ฝากร้านด้วยนะทาเคชิครับผมโอเคคุณเมนเตอร์จะไปสอนเราที่บ้านนะฮะยังไงฮะไหนว่าสิก่อนอื่นจะอธิบายเรื่องการวางเฟอร์นิเจอร์ก่อนนะถือเฟอร์นิเจอร์ที่ต้องการวางแล้วกด spacebar ก็จะวางได้ทิศของเฟอร์นิเจอร์จะเปลี่ยนไปตามทิศที่มองฉะนั้นทิศทางก็เป็นเรื่องสำคัญต่อไปเฟอร์นิเจอร์ที่วางแล้วสามารถเก็บกลับมาได้ด้วยนะโดยการกด C อืมถ้าอย่างนั้นก็วางได้ตามใจชอบเลยสินะงั้นลองวางดูไหนดูซิโอเคสมมติถ้าเราจะวาง DORAEMON ล่ะเหมือนจะวางไม่ได้นะฮะ DORAEMON ต้องวางข้างนอกนี่ไงนี่ไงแล้วเราจะเปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนทิศอ๋อนี่ไงเป็นการแบบหมุนหน้าไปทางนี้เก้าอี้ก็จะหมุนถ้าไปทางนี้ก็จะอย่างนี้อ่ะอย่างงี้เงี้ยปึ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปิ๊บปั๊บอะไรอย่างนี้นะครับโอเคเอ่อมันยังไม่มีโต๊ะนี่เนาะงั้นวางตรงนี้แล้วกันมันขวางทางเดินนะสิงั้นเป็นมุมบ้านก่อนแล้วกันว้าวเข้าใจแล้วสินะใช่ครับใช่ใช่ใช่ส่วนผนังกับพื้นห้องอ่ะถ้าสร้างเสร็จจะมาติดที่ห้องทันทีระวังด้วยล่ะหมายความว่ายังไงเหรอครับก็พอสร้างแล้วอ่ะผนังกับพื้นจะเปลี่ยนทันทีถ้าอยากทำให้กลับเป็นเหมือนเดิมต้องสร้างใหม่อีกทีนะโอ้ ลองเอาเฟอร์นิเจอร์หลายๆแบบมาวางดูนะ ขอบคุณครับคุณเพนเตอร์อืมเยี่ยมคุณเพนเตอร์ที่เป็นสไตล์แบบว่าเอ่อใจอกใจดีอ่ะเป็นคนใจดีอ่ะเนาะถึงจะดูกล้ามใหญ่ถึงจะดูแบบ อ่าเป็นคนที่แบบบึกบึนเสียงโหดแต่แกเป็นคนใจดีฮะเท่าที่ผมสัมผัสได้นะโอเคอุ้ยรูปปั้น DORAEMON <laughs> รูปปั้น DORAEMON ตัวใหญ่จุงอู้ ตัวเบ้อเร่อเลย DORAEMON อยู่ตรงนี้แล้วกันนะ อู้ <laughs> ตัวใหญ่จริงโอเคเพิ่งจะหกโมงเย็นนะฮะแรงก็เหลือๆด้วยไม่อยากให้เสียแรงเปล่าๆเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่ได้จัดการนะครับก็คือ เจ้าต้นเอ่อนิบนิบเอ๊ะผมซื้อมาแล้วมันไปไหน หรือว่ากระเป๋าเต็มเลยไม่ได้ น่าจะใช่ ว่าปุ๋ยก็ไม่ได้เอาช่างมันแล้วกันนะมา ว่างๆฮะยังมีเวลาอยู่เหลือเฟือทำลายครับ นี่แน่ นี่แน่เอ๊ะ เดี๋ยวผมแบบว่าไอ้นี่ทีเดียวดีกว่าฮะค่อยเก็บทีเดียวทุบให้หมดก่อนค่อยเก็บทีเดียวจะได้ง่าย โอเคเท่านี้ก่อนแล้วกันฮะเก็บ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  ไว้เก็บทีเดียวได้ไหม <laughs> เก็บทีเดียวได้ไหมเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินเอาละนอนก่อนแล้วกันวันนี้ พรุ่งนี้ก็ตื่นมาทำงานต่อ วันที่ห้าฤดูใบไม้ผลิ ตื่นตื่นตื่นเช้าแล้วโนบิตุ อรุณสวัสดิ์โนบิตะ เอ้าคุณซีฟี่อรุณสวัสดิ์ครับ ฉันให้เบ็ดตกปลาเฮ้ยโอ้ทำไมใจดีจังก็โนบิตะไม่มีเบ็ดตกปลาไม่ใช่ไหมล่ะคราวหน้ามาตกปลาด้วยกันเถอะ อืมน่าสนุกจังเลยเอ่อใช่สอนเรื่องการตกปลาไหมสอนสิครับช่วยสอนหน่อย ขอบคุณครับ อย่างแรกเลยนะ ที่ตกปลามีหลายที่ทั้งทะเลแม่น้ำโอ้อยากลองหาดูหลายๆที่จังเลย ให้บีที่จุดตกปลาถือเบ็ดตกปลาไว้แล้วกด spacebar ก็จะเริ่มตกปลาได้นะพอเหวี่ยงเบ็ดออกไปก็จะมีทุ่นปรากฏให้เห็นถ้าทุ่นจมลงในน้ำก็กด spacebar เพื่อดึงเบ็ดขึ้นมา ถ้าไปได้สวยก็จะตกปลาได้ง่ายใช่ไหมล่ะอืมง่ายครับ แล้วก็มีเหยื่อตกปลาขายด้วยนะลองใช้ดูเหยื่อตกปลาเหรอครับถ้าใช้มันก่อนตกปลาจะตกปลาได้ง่ายขึ้นหรือบางทีก็จะมีปลาดีๆมากินเบ็ดด้วยอืมสะดวกจังเลยที่เหลือก็อ๋อปลาที่ตกได้จะต่างกันนะมันจะต่างกันตามช่วงเวลาแล้วก็สภาพอากาศนะ อืมจริงเหรอฮะใช่แล้วลองเปลี่ยนช่วงเปลี่ยนเวลาตกปลาดูนะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ตกที่เดิมซ้ำๆนะทำไมล่ะครับ มันจะทำให้ปลารู้ตัวแล้วก็ตกยากขึ้นนะสิ อืมอย่างนี้นี่เองฉันเตรียมเบ็ดตกปลาไว้แล้วมาเอาด้วยล่ะ ได้ครับ แล้วก็ปลากระทงน่ะตกได้ที่ทะเลนะ อืมงั้นเหรอฮะ อ่าไปตกปลากระทงซะนะ อ่ะครับผมจะตกจะตกปลาชนิดอื่นด้วยนะ งั้นเหรองั้นโชคดีนะอ่ะเออครับเอ๋ เหมือนไม่การบอกใบ้ยังไงก็ไม่รู้ฮะอะไรครับคุณซีฟี่อุ้ยแสดงว่า โอเคตกปลากระทงได้จะให้นะครับ เออเอ๊ะ ขอบคุณนะอุ้ยอ่า ผมรู้แล้ว คือเจ้าเกมพวกนี้นะครับมันจะมีความสัมพันธ์นะของตัวละครอยู่ซึ่งซีฟี่เนี่ยคุณซีฟี่เนี่ยผมว่าเขาอ่ะน่าจะชอบปลากระทงอ่าซึ่งเมื่อกี้เห็นฉากเมื่อกี้ไหมเขาดูเหมือนเขาน้อยใจเขาเสียใจที่เราไม่ไปตกปลากระทงอ่ะเพราะว่าโนบิตะอยากไปตกที่อื่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วมีทิ้งท้ายให้ด้วยนะว่าเดี๋ยวผมเอาเอาปลากระทงไปให้นะก็คือคุณซีฟี่ชอบปลากระทงเอ้ย โอเคสวยบอกเลยว่าสวยแน่นอนเอาละเดี๋ยวขอรดน้ำต้นไม้ก่อนละกันเอาละ งั้นก่อนที่ผมจะจบวันนี้นะผมขอตัดต้นไม้ตัดอะไรเรียบร้อยก่อนแล้วก็ขอดูแผ่นแปะในความแห่งความเหนื่อยล้าด้วยฮะว่า มันอ๋อ ปาสเตอร์ย้ายความเหนื่อยล้ามันมีจำกัดนี่นา งั้นผมต้องเก็บไว้ใช้แล้วล่ะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอะ ไม่กดผิด <laughs> ปาสเตอร์ย้ายความเหนื่อยล้า ไปแล้วอีกหนึ่งอัน โอ้ my god โอเคไหนๆก็ใช้แล้ว เอาหน่อย ทำทำซะงั้นอ่ะโอ้ เสียดาย เสียดายสุดๆไปเลย หุย ผมเพิ่งมานึกออกแสดงว่าตัวละครของโดโนบิตะเนี่ยสามารถที่จะมีแฟนนอกจากชิซุกะก็ได้สิใช่ไหม เพราะคุณซีฟี่เมื่อกี้ก็คือบอกแล้วเป็นในๆแล้วว่าชอบปลากระทงมาก อืมเฮ้ย โนบิตะกลายเป็นหนุ่มฮอตแห่งเกาะนี้แล้วล่ะดูทรงอะนะ เอ๊ะผมเห็น DORAEMON แวบๆ DORAEMON นี่ก็แอบมาส่องเราบ่อยนะเพราะเขาเป็นแบบห่วงโนบิตะแหละรู้ว่าโนบิตะจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม DORAEMON นี่เป็นตัวละครที่น่ารักมากเลยนะอุ้ยนั่นมันคุณยาเมนี่นา นายกเทศมนตรี แวะมาทำไรนอนี่มันทางผ่านอะไรงั้นหรือไง ของทรัพยากรต่างๆที่ผมหามาได้เนี่ยผมจะเก็บไว้ในกล่องให้หมดเลยเนาะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะไปอัปเกรดเรื่องบ้านแน่ๆนะฮะ แผ่นแปะนี่ผมยังไม่ได้ใช้เก็บไปก่อนพวกจอบไม่ค่อยได้ใช้เคียวยังไม่ได้ใช้ เราจะได้มีช่องเก็บของเพิ่มนะ แรงเราเหลือน้อยอ่ะใช่ไหมเราเหลือแค่นี้เองโอเควันนี้ขอแวะนอนกลางวันสักหน่อยแล้วกันเนาะ จะเป็นโนบิตะขี้เกียจสักแป๊บหนึ่งก็ไม่เห็นเป็นไรเลย นอนจนถึงสัก อืมสักสี่โมงแล้วกันเนาะค่อยตื่นขึ้นมา เอ้ย อุ้ยไวจัง ย่า เออ โอ้ได้เพิ่มมานิดนึงก็ดีนะ อืมทำอีกสักหน่อยแล้วกัน โนบิตะสวัสดีอ่ะของ เอามาขายเอามาขาย มีเปลือกหอยแล้วก็มีเนี่ยเนี่ย เอาไปเลยเรียบร้อยแล้ว เอ้ยเราจะต้องรอ DORAEMON เอาของไปก่อนอ่ะ เฮ้ยระหว่างนี้ดูแผนที่รอดีกว่า อืมเอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวแวะไปหาเจ้าบรัสก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องไปเอาจอบไงอุ้ยลืมเลย เราต้องไปเอาอีเตอร์ในการขุดนะฮะโอเคโอเคโอ้ลืมเลยเนี่ยเอ๊ะค่อยดีกว่า ค่อยไปทีเดียวนะครับแต่ part หน้าเราจะไปหาซีฟี่ก่อนคุณซีฟี่ โอเค วันนี้นอนไวหน่อยแล้วกันนะฮะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกคนมากที่รับชมคลิปผมนะครับแต่ยังไงใน part หน้าเราเจอกันกับการไปตกปลากับคุณซีฟี่นะฮะถ้าเกิดชอบคลิปฝากกดไลค์ subscribe แชร์กระดิ่งด้วยนะครับคลิปนี้มีผมเล่นคนเดียวนะเพราะว่ามันเล่นได้แค่คนเดียวเท่านั้นน่าเสียดายเนาะถ้าบีเล่นด้วยได้คงจะสนุกกว่านี้นะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าครับบ๊ายบาย